ตุ้งปิ๊งตุ้งปิ๊งมาแล้วนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับ มาแล้ว เต็มเลย นะครับ สุดยอดจริงๆ ตุ้งปิงโอ้โห แล้วก็ไปดูหลายๆต้นกันนะครับ โอ้มืดนิดนึง นะครับ ถ้าเกิดช่วงนี้ต้นไหนที่ เริ่มมาเริ่มขยับนะครับ เรื่องระบบน้ำเนี่ยเราก็จะนะครับกลับมาลดเลยนะครับ เพราะว่านะครับการขยายของ นะครับ พัฒนาการของดอกเนี่ยก็ต้องมีน้ำด้วยนะครับอย่างสวนอาเช่เนี่ยก็เริ่มนะครับอัดน้ำแล้วก็เริ่มทยอยให้น้ำ นะครับเดินไปดูหลายๆต้นก็นะครับมา ทุกต้นเลยครับ นะครับ มาทุกต้นแล้วนะครับ สวยมากนะครับ ไป นะครับ ไปดูกันนะครับต้นนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับ วันนี้วันที่1 ธันวานะครับ สวนปราจีนบุรี นะครับ อันนี้อยู่ที่สวนอาเชษนะครับ มาทุกกิ่งเลยนะครับ มาทุกกิ่งเลย พัฒนาการของดอกนะครับ ช่วงนี้ทรานส์ฟอร์ม2เนี่ย ทรานส์ฟอร์มพลัสสูตร2เราก็จะฉีดทุกๆ10 วันเลยนะครับผม เห็นไหมครับ โอ้โห นะครับ อันนี้โซนด้านในจะมีความชื้นเยอะกว่าโซนติดถนนนิดนึง แต่ก็ เริ่มมาแล้วเหมือนกันนะครับ นี่เป็นตุ่มๆตุ่มๆมาอย่างนี้เลยครับ ไปดูต้นนี้อีกสินะ มาไหม โอ้โห ขาวออกมาอย่างนี้เลยครับ จะซูมเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ นี่นะครับ พัฒนาการ นะครับ เริ่มขยับ แล้วนะครับ โซนนี้จะช้านิดนึงเพราะว่าอยู่ติดกอไผ่ นะครับ โซนนี้จะอยู่ติดกอไผ่ด้านหลังเลยนะครับ ความชื้นเนี่ยจะสูงกว่าโซนด้านนอกเนี่ยโดนแดดโดนลมแรงนะครับ พัฒนาการดอกนะครับ อากาศมันเอื้อมันก็จะนะครับมาเร็วกว่าโซนอยู่ด้านในนะครับ ที่มีความชื้น แต่ว่านะครับก็ขยับมาให้เห็นอยู่ นะครับ เริ่มมีตุ่มๆพัฒนานะครับ ตุ่มตาดอกมานะครับ ย้อนแสงนิดนึงนี่เห็นไหมครับ โอเคยังไงนะครับ เราจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูเป็นระยะระยะอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ BIG M วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ